สวัสดีครับ พบกันยามเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้ามาดูสต็อกรถยนต์นะครับของ Isuzu นะครับว่า บางทีก็อาจจะมีลูกค้าที่ได้จับจองไปแล้วนะครับ ว่า มีรถรุ่นที่ตัวเองสนใจไหมรุ่นที่ตัวเองจองไว้ไหมนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกรุ่น cab นะครับจะเป็น cab พวก Space Cab นะครับ Space Cab ไม่ว่าจะเป็นรุ่น S รุ่น LDA นะครับผม นะครับถ้าจะเป็นมาฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็น Highlander นะครับ Highlander เนี่ยถ้าเป็นสีขาวนะครับสีขาวก็จะมีเยอะอยู่นะครับนี่ก็จะเป็น Cab 4นะครับ Cab 4สีขาวนะครับเป็นนี่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็คันนี้ก็ Cab 4นะครับผม โอ้ Cab 4เยอะเลย 3 คันสีขาวทั้งนั้นนะครับใครที่จองไว้แล้วนะครับมีแน่นอนนะครับรถยนต์แน่อันนี้ก็ Cab 4นะครับเป็นสีนะครับ สีบรอนซ์นะครับผม นะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับไม่มีบันไดข้างนะถ้าไม่มีบันไดข้างนะครับก็จะเป็น Space Cab นะครับผม Space Cab นะมีแต่ Cab 4นะครับ Cab 4สีขาวนะครับใครที่จับจองไว้แล้วนะครับมีแน่นอนนะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปของ Space Cab รุ่น Z นะครับรุ่นนี้นะครับศักยภาพคุณภาพเทียบเท่ากับรุ่น Highlander นะครับรุ่น Highlander รุ่น Z เลยนะครับพวกนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับผมนะได้ไหม ลักษณะไฟหน้านะครับลักษณะไฟหน้าไฟ ตัดหมอกนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้รุ่นท็อปสุดนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 735,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับผม โอเคนะครับผมมาไป ภายในนู้นนะก็จะเป็นพวก Highlander นะครับผม นะครับ Highlander อันนี้ก็เป็น Space Cab นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น LDA นะครับ LDA ถ้าเป็นดูเพลินๆนะครับ ก็จะมีส่วนที่แตกต่างจากรุ่น cab เลยนะครับ ก็คือถ้าเราดูเพลินๆนะครับก็คือ 1 ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า 2 ก็คือไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ล้อแม็กขอบ 16 มีกันชนหลังกล้องหลังนะครับตัวนี้นะครับผม โอเค เรามาดูตัวนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Cab 4 Cab 4สีขาวนะครับ เนี่ย ถ้าดูลักษณะเผินๆนะครับเผินๆนะครับ ลักษณะของรุ่น cab ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว S กับรุ่นLDA นะครับ เนี่ยความแตกต่างมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าดูลักษณะข้างหน้านะครับ เนี่ย กระจังหน้าตัวฟอนต์ตัวหนังสือตัวนั้นก็จะเป็นสีเทาเทาดำนะครับ ส่วนขยับมาตรง LDA นะครับ LDA ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียม แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นแบบเหมือนกับ รุ่น Highlander นะครับ ก็คือเป็นLED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นตัว ตัวเริ่มต้นนะครับตัว S นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับ มีเฉพาะไฟเลี้ยวนะครับผม แน่อันนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น Z หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น Highlander นะครับเป็น Highlander นะครับรุ่นนี้น่าคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น ZT นะครับเพราะว่า สังเกตตรงลักษณะล้อนะครับล้อก็จะเป็นแบบ ขอบ 18 นะครับขอบ 18 นะครับ ตัวนี้นะครับ สีส้มก็มีนะครับใครที่จองสีส้มไว้แล้วนะครับสีส้ม นะครับสีส้มของ LDA นะครับ สีส้ม นะอันนั้นก็เป็น Cab 4นะครับ cab 4สีบรอนซ์นะครับ cab 4สีบรอนซ์นะครับรถก็จะไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้เพราะว่าติดภาวะภัยโควิด 2019 อยู่นะครับสำหรับใครที่ สั่งสีแปลกๆนะครับสีที่ไม่ค่อยจะมีนะครับก็จะต้องรอนานหน่อยนะครับถ้าใคร สั่งสีที่มีนะครับก็จะได้รถเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Space Cab สีขาวนะครับตัวเริ่มต้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น รุ่น Z นะครับ Highlander รุ่น Z นะครับโอเค นะครับเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราก็ ติด ภัยภาวะ โควิด 2019 อยู่นะครับก็จะรถก็จะยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Space Cab นะครับพวกรุ่น S นะครับผมรุ่น S กับ รุ่น Highlander รุ่น LDA นะครับก็รุ่นพวกนี้ก็จะ มีเป็นบางสีนะครับบางสีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะสอบถามรุ่นไหนสีไหนนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาไลฟ์ช่วง 6:30 แล้วนะครับเพิ่งเลิกงานนะครับก็มาพาลูกค้านะครับมาดูสต็อกรถนะครับว่ารุ่นที่ตัวเองสั่งครับมีหรือเปล่านะครับผมโอเคครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ